หลุมกินหมด อย่างชอบ
อันนี้มาเร็ว พี่มีขนุนนะ
กินยากันต่อไปครับพลายมะม่วง ภารกิจสุดน่ารักยามค่ำคืนของพี่ๆจิตอาสาทีมกรินคีรีในการดูแลรักษาพลายมะม่วงผ่านไปแล้ว ห้า วันนะครับ เกือบจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ในการดูแลทุกวัน เพราะว่าพลายมะม่วงนั้นขยันเดินเหลือเกิน ทั้งๆที่เขาเนี่ยเจ็บขาอยู่
ที่เหลือใช่หมดแหละ
อย่าอย่าดึงอย่าดึง
อ้าว
ไม่ต้องดึงไม่ต้องแยกออก
เดี๋ยวขนุนขึ้นไปให้ก่อนนะ
เดี๋ยวพ่อพ่อแม่จะ ได้ดูมันกินเนี่ย ทำไมสีชมพูจัง ดูมั่งเลย
เออไม่เป็นไรโถ
เมื่อวานมันเดินตามรถ
เออมันเผ็ดๆที่จันไม่น่ามันถึงได้เป็นแบบนี้
สีชมพูเหรอ
ใช่
สีขาวอ่ะ
เป็นคล้ายๆเปื่อนๆเหมือนสบู่
ลองกัดดิสิ
เมื่อวานมีข่าวดีหมอเจี๊ยบบอกว่าดูรายงานผ่านคลิป
พูดแต่ข้างนอกนี่นะ
เห็นการเดินในมุมมองต่างๆ พลายมะม่วงเนี่ยเดินได้ดีขึ้นมาก กล้าลงน้ำหนักขาได้บ้างแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ เหลือยาอีก ห้า วันเท่านั้น ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าจะให้เขากินได้มากขนาดไหน อยู่จุดนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ หรือว่าเขาเนี่ยจะแอบไปหลบตรงไหนอีก ก็รอลุ้นกันต่อไปครับ
อืม กินใหญ่เลย ดีมากดีมาก <laughs>
วันนี้ตอนนี้เรามีหน้าที่ดูแลรักษาเขา เราก็จะทำให้ดีที่สุดครับ หาวิธีให้เขากินยาให้ได้
ไม่เอาไปต่ำลงหน่อย
เคี้ยวอยู่นะ
ถึงจะยากอยู่ แต่ทุกคนก็สู้นะครับ
โอ้มัวเงี้ยนะ
เห็นอยู่ หายไปเลย
สงสัยจะหมดแล้วป่ะน่ะ
กินกล้วย
ก็ถ่ายทั้งป่าไม่ถ่ายทั้งบ้านถ่ายทั้งป่า
กล้วยที่ยัดยาใช่ไหมนะปองน่ะ
ยัด
เก่งมากลูก
ขอขอบคุณกลุ่มจิตอาสากลินคีรี ขอบคุณกลุ่ม save คน save ช้างที่สนับสนุนการทำงาน ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้กันอย่างต่อเนื่อง พลายมะม่วงครับ เหลืออีกแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ